แม่จ้าเบิ้งลูกหลานแม่
พื้นที่1ไร่หมดเงินไป200,000เนี่ยได้อะไรมาบ้างครับ
ได้ลูกหมูมา2 ตัวค่ะ บ่อปลาดุกค่ะปลาดุกบิ๊กอุยนะคะกบยังไม่ถึง2 เดือนดีเลยค่ะ
โอ้ยังไม่ถึง2 เดือนป๊าด
โต มากเลย เป็ดไข่นะคะ ตัวนี้เลยค่ะได้ เดี๋ยว ได้ไก่นะคะ <laughs> ได้ไก่ ได้เยอะอยู่ค่ะเดี๋ยวไปชมกันเอาเริ่มต้นเลยก็คือค่าขุดก็หมดไป 35,000 นะมีการล้อมรั้วเสาตัวนี้ก็หมดไปประมาณเกือบ 30,000 ได้อยู่นะคะแล้วก็มีระบบน้ำนะคะทั้งหมด 30,000 นะคะ ถามว่าคุ้มไหมถ้าคิดเป็นตัวเงินไม่คุ้มนะคะ แต่ถ้าเป็น ความสุขทางใจความสบายกายสบายใจเนี่ย ยกให้เกษตรเลยค่ะถ้าพี่น้องนะคะมีทุนแต่ว่าไม่ได้มีใจรักเกษตรเลยไม่แนะนำให้มาทำเกษตรเพื่อหารายได้นะคะแนะนำให้เอาเงินไปลงทุนต่อยอดธุรกิจตัวอื่นดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ FC ช่องเกษตรเซราะกราวทุกคนค่ะชื่อนางสาวสุมาลีนุพเก้านะคะหรือว่า Admin น้อยจากเพจทุ่งกุลา Channel ค่ะคือบ้านจานตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พี่น้อยครับพื้นที่1ไร่หมดเงินไป200,000ได้อะไรบ้างครับ
<laughs> ก็ได้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเริ่มต้นเลยก็คือจากการขุดนะคะก็หมดไป 35,000 นะคะ แล้วก็มีการล้อมรั้วเสา ใช้เหล็กใช้อะไรหมดเลยเป็นตะแกรงตะข่ายนะคะ ล้อมทั้งหมด ก็ตัวนี้ก็หมดไปประมาณเกือบ 30,000 ได้อยู่นะคะ แล้วก็มีระบบน้ำนะคะระบบน้ำจะดึงจาก แหล่งน้ำขนาดใหญ่ซึ่งอยู่หน้าบ้านของเราเลยค่ะตัวนี้เป็นน้ำใช้ระบบไฟฟ้าดูดขึ้นมาเป็นท่อ3 นิ้วนะคะตัวนี้หมดไปทั้งหมด 30,000 นะคะ ตัวนี้เรียกว่าเฮือนน้อยนะคะ เป็นเฮือนน้อยก็คือบ้านตัวนี้เราเตรียมไว้สำหรับวัยเกษียณของเรา2 คนนะคะ ก็คือหลังจากที่ลูกมีครอบครัวมีอะไรแล้วเราก็จะมาสร้างบ้านสร้างอะไรแล้วก็อยู่นาอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ลงรอบแรกนะคะไม้พี่เลี้ยงของเราก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะก็เป็น กล้วยเห็นนะคะกล้วยจะเป็นพี่เลี้ยงของพืชทุกชนิดค่ะ กล้วยตัวนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะคะ ตัวนี้เป็นมะเขือค่ะมะเขือ <laughs> ซื้อมาในราคา20 บาทได้ประมาณ10 ต้นได้อยู่นะคะตัวนี้ไม่ได้ฉีดยา
อ๋อ
อะไรมากมายใบก็อาจจะไม่ค่อยสวยเพิ่งเก็บลูกไปเมื่อวานนะคะ
ครับ
ถ้าเรามีเงิน20 บาทเราไปซื้อมะเขือเราได้แค่กิโลเดียว แต่ถ้าเรามีพื้นที่ว่างๆเราซื้อต้นมันมาปลูก ลงไว้อย่างนี้นะคะ เราได้กินเยอะกว่า20 บาทแน่นอนค่ะ
ถือว่าคุ้มเลยนะครับไอ้ตรงนี้
ใช่ค่ะได้กินหลายรอบแล้วเราก็ได้เก็บขายด้วยนะคะตัวนี้
ครับ
มะขามเทศเพชรโนนไทยค่ะตัวนี้ได้ ชิมจากตลาดแล้วก็คิดว่า อยากจะลองปลูกไว้ขายนะคะ ไว้ขายผลมันเฉยๆยังไม่ได้ตอนกิ่งตอนอะไรขาย เพิ่งลงได้แค่ 3-4 เดือน นี้นะคะก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยของบ้านแพ้วนะคะ ตัวนี้ลงไว้ 40 ต้นนะคะ เผื่อพี่ต้นทุ่งกุลาไว้ยาม เริ่มแก่เริ่มอะไรมาไม่มีเรี่ยวแรงเราก็จะได้กินน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำเทศยักษ์สีชมพูค่ะ ซื้อมาแค่2ต้นเองค่ะปลูกไว้เผื่อได้เก็บขาย รอบรั้วของเราตรงนี้เราจะใช้เป็น ปลูกบวบฝังทิ้งไว้เฉยๆนะคะ
อือหือ
ตัวนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกแต่ว่าได้เก็บยอดขายหลายรอบแล้วค่ะ
อื มยอดสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพี่
ใช่ค่ะ เก็บยอดขายกล้วยหอมทองค่ะ หอมทองปทุม ซื้อเข้ามาเหมือนกันค่ะ10ต้น 10 หน่อหน่อละ18-19
อืม
บาทเองคะรอบๆบ่อของเราตามทฤษฎีของเขาที่ศึกษามานะคะ
ครั่บ
มันจะมีเป็น เขาจะให้ใช้เป็นหญ้าแฝกเนาะแต่ว่าเราจะใช้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ เป็นการดินพังนะคะ ในช่วงแรกของเราที่เราเริ่มทำ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นอาหารเป็ดอาหารไก่แล้วก็อาหารหมูป่าของเราด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกตะไคร้รอบบริเวณเลยค่ะฝรั่งกิมจูนะคะ ลงไว้50ต้นค่ะ
อือหือ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเลี้ยงลำต้นอยู่ ยังไม่เอาดอก ถ้าเราเจอดอกเจออะไรเราก็จะเด็ดออกนะคะ รอบๆบริเวณ สวนของเราเราก็จะใส่เป็นข่าเหลืองนะคะ ตัวนี้ขุดมาจากหลังบ้านมาขยายพันธุ์ไว้ได้เป็นร้อยๆกอเลยค่ะ นี้ก็เป็นบ่อกบของเราค่ะ เป็นการเลี้ยงในนาข้าวเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำค่ะ ให้แค่อาหารอย่างเดียวเลย อาหารก็ให้เช้ากับตอนเย็นนะคะ
อือหือ
โอ้ ตัวนี้ขออนุญาตใช้ตะข่ายนะคะ
โอ้
<laughs> ใช้ตะข่ายเอาให้ดู
โอ้
เพราะว่าขี้เกียจลงน้ำน้ำมันลึกเนาะ โอ้ยสีจะสวยมากนะคะเพราะว่า
โอ้โห
มันเป็นบ่อดินแล้วก็ ดินแถวนี้เขาเรียกว่าเป็นดินเหนียวนะคะ กบยังไม่ถึง2 เดือนดีเลยค่ะ
โอ้ยังไม่ถึง2 เดือนป๊าด
ตัวโตมากเลย
อันนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมที่จะ <laughs> เป็นอาหารของคนแล้วค่ะ
จ้าเนาะ โอ้ยตัวอ้วนเชียร์
ตัวนี้ก็เป็นบ่อกบเหมือนกันค่ะ เลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้อายุเพิ่งเดือนเดียวเองค่ะ ภายในคลองไส้ไก่ตัวนี้ของเรานะคะ เราก็จะปล่อยปลากดเหลืองนะคะปล่อยลงไป 1,000 ตัวค่ะตัวนี้
อื ม 1,000 ตัวปลากดเหลือง
ใช่ค่ะ อีก1 ปีมากินเด้อ
นะ
<laughs> สำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่อปลาดุกค่ะ ปลาดุกบิ๊กอุยนะคะ เลี้ยงไว้500ตัวค่ะ
500 ตัว ตัวใหญ่แล้วเนี่ยพี่อืม
ใช่ค่ะ ว่าจะปล่อยลงคลองไส้ไก่หลายรอบแล้วล่ะค่ะ แต่มันไม่ได้เอาลง
อื
<laughs> ไม่มีเวลาลง
มอ๋อพอโตหน่อยนึงพี่ก็จะปล่อยลงคลองไส้ไก่แบบธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็จะอนุบาลรุ่นต่อไปไว้นะคะ
อืม ตัวสวยๆเลยนะครับ
สีสวยมากค่ะ <laughs> ดูได้ยินเสียงแล้วก็จะมาเลย คนอยู่ที่ไหนก็ปลาอยู่ที่นั่นนะคะปลาทับทิมกับปลาในเลี้ยงไว้ดูสีสันนะคะ เพราะว่าเรางบประมาณไม่เยอะเราก็เลยไม่มีตังค์ซื้อปลาคาร์ฟเนาะ <laughs> ก็เลยซื้อปลาตัวละบาทมาลงไว้ดูอย่างนี้นะ
<laughs> ตอนนี้ตัวละบาทนะครับพี่ลงไว้เยอะไหมครับ
ใช่ ประมาณเกือบ 2,000 ตัวค่ะ
อ๋อจะได้มองจากไอ้เถียงนาน้อยลงมาก็จะเป็นปลาเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ บ่อตัวนี้เป็นบ่อปลาจาระเม็ดนะคะ หรือว่าปิรันย่าเมืองไทยนะคะ
โอ้โหจาระเม็ดก็เลี้ยงนะครับผม
ใช่ค่ะ อนุบาลไว้เฉยๆค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้
ลงไว้เยอะไหมครับ
ลงไว้แค่ ประมาณ500ตัวค่ะ อีกกระชังหนึ่งก็จะเป็นปลาตะเพียนนะคะ เราเป็นลูกอีสานขนาดแท้ต้องได้กินก้อยปลาตะเพียนค่ะ
อือหือ
ลงไว้เกือบ1,000ตัวนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแต่ก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
เราจะแยกเป็นแค่บ่อว่าเป็นบ่อปลากินพืชบ่อปลากินสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อครับผม
แค่นั้นนะคะ นี่ก็เป็นจักรยานออกกำลังกายของเราเองค่ะ ปั่นตรงนี้นะคะ แล้วน้ำจะขึ้นมาตรงนู้น อันนี้ก็เป็นมะม่วงแฟนซีของเราค่ะ เราซื้อมาแค่2ต้นแต่ว่า แต่ละยอดมันจะคนละสายพันธุ์กันนะคะ ก็คือต้นต้นหนึ่งเราอาจจะได้กินมะม่วงหลายสายพันธุ์ตัวนี้อาจจะเป็นน้ำดอกไม้เป็นโชคอนันต์เป็น มะม่วงเขียวเสวยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะปลูกไว้แค่2ต้นเองค่ะหม่อนเบอร์รี่นะคะ เชียงใหม่ค่ะ ตั้งใจว่าจะทำให้มันเป็นซุ้มมารอบหน้าอาจจะได้เจอนะคะ
ครับผม
ค่ะรอให้เขาตั้งตัวตั้งอะไรได้ก่อน เดี๋ยวค่อยดัดเอาตัวนี้ก็จะเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ ได้จากอาจารย์พานุศรีไตรเรืองนะคะ ให้มา4ต้นค่ะ ตอนนี้ก็แทงหน่อแทงอะไรเยอะแล้ว เราก็รอแต่งตัดแต่งตัดอะไร ให้ข้างล่างเขาโล่งนะคะ จะได้เกิดหน่อเยอะๆ ปีหน้าน่าจะได้กินหน่อนะคะ ก็เป็นพริกนะคะ พริก หวานขึ้นมาแล้วก็เกิดเองค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ <laughs> ทุเรียนค่ะ ทุเรียนก็คือรอบแรกที่เราปลูกนะคะ ยอดมันเรายังไม่ได้กางสแลนเนาะ
ครับ
ยอดมันจะเหี่ยวเฉาไปหมดเลย
อืม
ตัวนี้ก็กำลัง ใส่สแลนใส่อะไรให้
อืม
ปลูกแค่ต้นเดียวค่ะ
ต้นนี้ต้นเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้นพันธุ์มันแพง
โอ้
ตัวนี้ก็เป็นคอกหมูป่านะคะ คำคูณคำคูณมานี่แล้วลูกมาหลีมาเนี่ย
โอ้มีชื่อด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ชื่อทองคำกับทองคูณนะคะ
โอ้ยน่ารักเชียวอายุเขากี่เดือนแล้วครับพี่
ตัวนี้วันเกิดเขา19 เมษาค่ะ
อืม
จะให้อาหารเม็ดจนลายเขาเริ่มหายไปแล้วเราถึงจะเริ่มให้ลำให้อะไรไปอีกนะคะ
ครับโอ้ยตอนนี้ลายเขาก็เริ่มหายแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
กินดีมากเลยค่ะ
อืม
มี7ตัวนะคะ แต่ว่าตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ
อืม อ๋อเพิ่งรับมาใหม่นะครับ
มาลูกมา ตัวนี้เอา เศษไม้เก่าๆมาทำนะคะ
สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมจะมาขอรีวิวนะครับพี่
จ้ายินดีมากค่ะ
นี่มาครับเขายังตื่นคนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้เพิ่งเอามายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
ยังตื่น
ตัวนี้ก็เป็นคอกไก่ไข่ของเรานะคะ ไก่ไข่เราตอนเย็นเราจะปล่อยออกไปเดินข้างนอกอยู่ค่ะ แล้วก็ให้อาหารด้ว้ย
โอ นี่นะครับ
ใช่ค่ะ มีแค่13ตัวเองค่ะตัวนี้เป็นไก่แม่สาวนะคะเพิ่งได้ไม่นานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไข่ของวันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนับดูเนาะ2 3 4 5ดูฝั่งทางโน้นอีกค่ะ 6 7 8 9 10วันนี้ได้แค่10ฟองเองค่ะปกติก็จะได้12แต่ว่าเมื่อเช้าพอดีว่า เขามาซื้อไข่แล้วไข่ไม่พอก็เลยมาขโมยไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็ดของเราค่ะ เป็ดไข่นะคะ เลี้ยงขายไข่เชื้อค่ะตัวนี้มีอยู่23ตัวค่ะ เป็นกากีแคมเบลตัวเมีย19ตัวแล้วก็ตัวผู้2ตัวนะคะ แล้วก็เป็นเป็ดอี้เหลียงสีขาวๆคือเป็ดอี้เหลียงค่ะ2ตัว
ตัวเขาใหญ่จังเลยนะครับอีเหลียง
ใช่ค่ะใช่ ตัวนี้เอามาทดลองเลี้ยงแล้วก็ถูกใจแล้วแหละกำลังจะ ฟักไข่เอาเองนะคะ กำลังจะฟักไข่เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ
มาทำเกษตรนะครับหมดเงินไปก็หลายตังค์เนาะแล้วพี่ได้รายได้จากตรงไหนบ้างครับ
ตอนนี้รายได้ของเรานะคะก็จะมีจากไข่เป็ด ไข่ไก่นะคะ ตัวนี้ขายได้ประมาณเดือนละ 3,000 บาท ก็เอามาเป็นค่าอาหารปลาค่าอาหารหมูประมาณนี้นะคะก็คือวนเป็นค่าอาหารก่อนแต่ยังไม่ได้อะไรมากมาย
แล้วพี่คิดว่ามันคุ้มไหมครับ
ถามว่าคุ้มไหมถ้าคิดเป็นตัวเงินไม่คุ้มนะคะ แต่ถ้าเป็นความสุขทางใจความสบายกายสบายใจเนี่ย ยกให้เกษตรเลยค่ะเพราะว่าเรามีใจรักอยู่แล้วถ้าพี่น้องนะคะมีทุนแต่ว่าไม่ได้มีใจรักเกษตรเลยไม่แนะนำให้มาทำเกษตรเพื่อหารายได้นะคะแนะนำให้เอาเงินไปลงทุนต่อยอดธุรกิจตัวอื่นดีกว่าค่ะ
ครับ โอ้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่น้อยมากนะครับที่มาแนะนำนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระเรื่องราวดีๆทุกเรื่องราวของการเกษตรนะครับที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับช่วยกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ